Litecoin แซงหน้า Bitcoin สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมสำหรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร cryptocurrency การลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับผ่านทาง Cryptotalk นะครับ ก็ยังไงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็สามารถติดตาม ZKBstudio ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับผม วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Litecoin มาฝากกันด้วยฮะเขาบอกว่า Litecoin ตอนนี้แซงหน้า Bitcoin ไปแล้วนะฮะในฐานะเหรียญที่ถูกใช้ในการชำระเงินมากที่สุดนะครับบน BitPay นะครับย้ำว่า BitPay ครับ การเพิ่มเหรียญ Litecoin ลงบนแพลตฟอร์มชำระเงินของ BitPay ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนำไปสู่ความนิยมที่เพิ่มสูงขึ้นในกรณีการใช้งานเหรียญดังกล่าวครับโดยเฉพาะ เมื่อ Litecoin แซงหน้า Bitcoin ในการเป็นคริปโตที่ถูกใช้มากที่สุดครับบนแพลตฟอร์มในเดือนนี้นะฮะด้วยการที่ Litecoin เนี่ยมีค่าธรรมเนียมต่ำครับสามารถทำธุรกรรมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีชุมชนที่คอยให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนั่นเองทำให้ Litecoin ครับขึ้นมานั่งแท่นเหรียญคริปโตที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ ทำธุรกรรมนะครับผม ความนิยมของ Litecoin เพิ่มสูงขึ้นครับแสดงให้เห็นถึงความสำคัญและก็ประโยชน์ที่เพิ่มสูงขึ้นของเครือข่ายแห่งนี้ครับในฐานะสกุลเงินดิจิทัลครับพร้อมกับการที่ร้านค้าต่างๆเนี่ยเริ่มยอมรับสกุลเงินดิจิทัลในการชำระค่าสินค้าและก็บริการครับเครือข่ายของ Litecoin ได้รับการออกแบบให้มีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่ต่ำกว่าเพนนีฮะในขณะที่ Bitcoin เนี่ยค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงยี่สิบ ดอลลาร์เลยก็แพงกว่ามากครับ หลักดอลลาร์กับหลักเพนนีนี่ต่างกันลิบเลยนะฮะ นอกจากนี้ฮะ Litecoin มีความเร็วในการทำธุรกรรมที่เร็วกว่า Bitcoin นะถึง สองจุดห้า block time ครับในขณะที่ Bitcoin เนี่ยมีความเร็วในการทำธุรกรรมเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ นาทีอืมเป็นปัญหาของ Bitcoin ครับคือความล่าช้าในการทำธุรกรรมนะครับฉะนั้นเขาจึงพยายามทำ Lightning Network นู่นนั่นนี่มาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของความล่าช้าของ Bitcoin นะฮะแต่พอมีเหรียญอื่นที่ทำงานได้ไวกว่าเร็วกว่าก็แน่นอนครับที่ในช่วงแรกแบบนี้จะแซงหน้า Bitcoin ไปได้ในเรื่องของการทำธุรกรรมนะครับใครที่ใช้ Litecoin อยู่ก็น่าจะยิ้มได้นะครับข่าวนี้นะครับผมหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะฮะยังไงก็ช่วย support ช่วงนี้ด้วยนะให้เรามีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ทุกวันเลยนะฮะโดยการเติมเงินที่ True Money Wallet ครับด้านล่างนี้ครับให้ไว้แล้วนะครับเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ